ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้คลิปนี้เองน้าแขกเองเนี่ยมาแนะนำเป็นเครื่องซักผ้าถังเดี่ยวอัตโนมัตินะครับในแบรนด์ของ แอล จี นะครับว่าในปี หกสี่ เนี่ย แอล จี เนี่ยก็จะมีให้พี่เลือกหลายขนาดนะครับตั้งแต่ขนาดเล็กๆนะครับที่เป็นถังเดี่ยวอัตโนมัติเนี่ยนะครับในขนาด แปด กิโล เก้า กิโล สิบ กิโลนะครับก็จะมีหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับฝาส่วนใหญ่รุ่นใหม่ออกมาก็จะเป็นฝาโช้คจุดเด่นของ แอล จี นะครับ แล้ว อีกแบบหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ แอล จี จริงๆเลยก็คือจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับในระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะช่วยทำให้การเงียบของมอเตอร์เนี่ยได้เบาลงขึ้นนะครับจะไม่มีการสั่นหรือแรงมากขึ้นจะช่วยลดเสียงลงแล้วก็จะช่วยประหยัดไฟได้มากขึ้นการรับประกันหลังการขายของ แอล จี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็จะรับประกันให้พี่มอเตอร์สิบปีแล้วก็จะเป็นประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับที่มีสองดาวสามดาวแล้วแต่นะครับเราลองมาดูถังด้านในกันนะครับอันนี้รุ่นนี้จะเป็นขนาด สิบสี่ กิโลนะครับถังด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับความใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ ผงซักฟอกนะครับแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแล้วเวลาพี่ใช้งานถือว่าใช้งานง่ายนะครับอันนี้ เวลาพี่ใส่ผ้าใส่ผงซักฟอกเรียบร้อยเสร็จ เวลาใช้งานของ ของ แอล จี นะครับพี่แค่กดเปิดเครื่องกดสตาร์ทเครื่องจะทำงานให้พี่เองโดยอัตโนมัติทั้งหมดคำนวณน้ำคำนวณเวลาให้เรียบร้อยนะครับเครื่องจะทำงานให้พี่เองนะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของ แอล จี ทุกรุ่นนะครับในขนาดตั้งแต่ แปด กิโล เก้า กิโล สิบ กิโล จะมีให้พี่เลือกถึงใหญ่สุดที่ ยี่สิบ กว่ากิโลเลยนะครับ ยี่สิบห้า กิโลนะฮะ ยี่สิบห้า กิโลทีนี้เรามาดูตั้งแต่ในรุ่นของ แปด กิโลจนถึง สิบหก กิโลนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังนะครับที่จะเป็นประมาณ สิบแปด กิโลอันนี้จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญจะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนอกจากเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วประหยัด ประหยัดไฟดีแล้วนะครับรับประกันมอเตอร์ให้สิบปีเต็มแล้วเป็นประหยัดไฟเบอร์ห้าที่เป็นสองดาวสามดาวบ้างแล้วแต่รุ่นนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ แอล จี ก็คือเป็นระบบ auto restart เวลาพี่ทำงานอยู่นะครับใส่ผ้าไปซักไปนะครับพอซักไปได้สักพักหนึ่งไฟแถวบ้านพี่เกิดดับ นะครับพอเวลาไฟดับปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะหยุดทำงานแล้วนะครับพอเวลาไฟมาตัวนี้ auto restart เนี่ยพี่กดกดสตาร์ทเครื่องมันจะทำงานต่อจากตรงนั้นให้ไม่ไปเริ่มหนึ่งใหม่อันนี้คือจุดดีของ แอล จี ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์แล้วมีระบบ auto restart ให้นะครับ เราลองมาดูขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะเป็น สิบแปด กิโล นะครับ สิบแปด กิโลนะครับก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกับ แปด กิโล เก้า กิโล สิบ กิโลจนถึง สิบหก กิโล สิบแปด กิโลก็จะเป็นระบบเดียวกันนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ก็มีระบบแบบเดียวกันเป็นประหยัดไฟเบอร์ห้าที่ได้สามดาวใช้งานก็คือเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ก็คือเน้นการประหยัดไฟแต่ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นที่มีขนาด ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโล ยี่สิบสาม กิโลนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า กิโลนะครับความแตกต่างระหว่างรุ่นใหญ่ของ แอล จี ที่มีขนาดตัวที่มีกิโลมากกว่าซักผ้าได้มากกว่าเนี่ยตัวนี้จะพิเศษที่ว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับแล้วก็ ไม่มีระบบสายพานในการใช้กับเครื่องมอเตอร์แล้วนะครับรุ่นที่เป็นราคาเล็กลงมานะครับจาก แปด กิโล เก้า กิโล สิบ กิโลจนถึง สิบแปด กิโลเนี่ยจะยังใช้สายพานอยู่นะครับแต่ตัวเนี้ย จะ สิบแปด เอ่อ ยี่สิบเอ็ด กิโลขึ้นไปเนี่ยจะไม่มีสายพานแล้วจะเป็นระบบเฟืองทั้งหมดเลยนะครับบางคนเนี่ยอยู่ตามหอพักนะครับหรือว่า เป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งเวลาซักผ้าแล้วมันมีเสียงรบกวนห้องข้างๆนะครับหรือว่าในบ้านเราก็แล้วแต่บางทีซักแล้วปั่นแห้งเนี่ยเวลารอบปั่นแห้งมันแรงนะครับมันจะมีเสียงรบกวนนะครับถ้าพี่ใช้ในขนาดที่เป็น ยี่สิบเอ็ด กิโลขึ้นไปของ แอล จี เนี่ยจะพิเศษที่ว่าไม่มีสายพานแล้วเป็นระบบเฟืองทั้งหมดเลยจะลดเสียงของสายพานที่กระชากมอเตอร์ เสียงจะเบาลงจะนิ่มลงการซักก็จะนิ่มลงจะเบาลงนะครับในขนาดตัวเครื่อง ยี่สิบเอ็ด กิโลพี่ลองมาดูกันนะครับตัวนี้ก็จะพิเศษ นะครับจะใหญ่ นะครับช่องใส่ผงซักฟอกใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ครับก็จะมีให้พี่ได้ เลือกใช้นะครับในขนาด ยี่สิบเอ็ด กิโลครับแล้วส่วนในขนาด ยี่สิบสาม กิโลและในขนาด ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบมอเตอร์ที่เป็นแบบเดียวกับ ยี่สิบเอ็ด กิโลแต่ความพิเศษในขนาด ยี่สิบสาม กิโลและ ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยพี่สามารถที่จะซักผ้าด้วยระบบน้ำเย็นก็ได้ระบบน้ำร้อนก็ได้นะครับ พี่ต่อเวลาพี่ซักน้ำร้อนเนี่ยเพียงพี่ต่อน้ำเข้าก๊อกน้ำที่บ้านพี่เป็นน้ำเย็นนะครับแต่เวลาพี่กดเลือกโปรแกรมเนี่ยพี่สามารถกดเลือกโปรแกรมที่ซักด้วยระบบน้ำร้อนได้นะครับเครื่องจะทำน้ำร้อนให้เองโดยอัตโนมัติโดยที่พี่ไม่ต้องไปมีฮีตเตอร์ในการทำน้ำร้อนอะไรข้างนอกเลยไม่ต้องไปยุ่งยาก แค่พี่ต่อ ก๊อกน้ำนะครับน้ำเย็นที่บ้านเราเนี่ยแหละครับก๊อกน้ำประปาเราเนี่ยครับเข้ากับตัวเครื่องแล้วเวลาพี่เลือกซักระบบน้ำเย็นหรือน้ำร้อนพี่เลือกแค่โปรแกรมถ้าพี่ต้องการจะใช้น้ำร้อนพี่ก็เลือกโปรแกรมน้ำร้อนพี่จะใช้น้ำเย็นพี่ก็กดธรรมดาแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่ในขนาด ยี่สิบสาม กิโลและ ยี่สิบห้า กิโลนะครับในตัวถังของ ยี่สิบสาม กิโลก็จะใหญ่ขนาดนี้ นะครับ แล้วในขนาด ยี่สิบสาม กิโลกับ ยี่สิบห้า กิโลความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นระบบ Wi-Fi จะมีสัญญาณ Wi-Fi ที่พี่สามารถที่จะเอามือถือของพี่ไปโหลดแอปของ แอล จี นะครับไว้เช็คดูการทำงานนะครับของตัวเครื่องนะครับอันนั้นคือลูกเล่น นะครับถ้าพี่จะใช้พี่ก็สามารถที่จะทำได้อันนี้คือความแตกต่างของแต่ละรุ่นที่เป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติของ แอล จี นะครับวันนี้น้าแขกก็มาแนะนำแบรนด์ แอล จี ตั้งแต่ขนาดเก้าขนาดแปดกิโลเล็กๆจนถึงยี่สิบห้ากิโลกันเลยทีเดียวนะครับพี่สามารถที่จะเลือกใช้ได้จุดเด่นของ แอล จี หลักๆหนึ่งเป็นมอเตอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ รับประกันหลังการขายมอเตอร์สิบปีนะครับแล้วมีระบบไฟ ที่เขาเรียกระบบ auto restart ให้นะครับแล้วก็ ในรุ่นที่เป็นยี่สิบสามกิโลยี่สิบห้ากิโลเป็นระบบที่ไม่มีสายพานละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้ากิโลไม่มีสายพานเป็นการใช้เฟืองทั้งหมดเพื่อลดลดเสียงนะครับในการทำงานของมอเตอร์นะครับจะเสียงจะนิ่มจะเบานะครับการทำงานก็จะนุ่มกว่านะครับไม่มีเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ในขนาดยี่สิบสามและยี่สิบห้ามีระบบทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นเวลาพี่เลือกซักผ้าเมื่อก่อนพี่จะใช้ระบบน้ำร้อนกับเครื่องซักผ้าเนี่ยพี่ต้องใช้กับพวก front load ที่เปิดฝาหน้าแต่เดี๋ยวนี้มีฝาบนที่เป็นของ แอล จี ให้พี่ได้เลือกใช้วันนี้น้าแขกเองก็แนะนำให้พี่ได้เลือกซื้อเครื่องซักผ้า แอล จี กันง่ายๆตามสไตล์น้าแขกวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ